สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าน้าอานะครับ เพื่อนสมาชิก ทางเพจแล้วก็ Facebook นะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาตามต่อนะครับกับสูตรนี้นะครับ สูตรแนวทางนะครับ เด่นจับคู่ชนบนล่างนะครับ หรือจับคู่ชนก็คือชนมาอย่างเช่นชนสองเนี่ยมันจะมามาสองบนนะครับ ชนเจ็ดกับแปดมาภายในสองตัวมันจะมาตัวหนึ่งนะครับแปดบนนะครับ ชนแปดก็แปดบน ชนหกก็มาหกบนนะครับ แล้วก็มาลงล่างหกศูนย์นะครับผมนะข้างล่างหกศูนย์แล้วก็มางวดนี้ก็คือ จะหลุดไปตัวเดียวก็คือเก้าสองนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะปกติมันออกเก้าสามนะครับ ปกติผม เนี่ยตัวเนี้ย แล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าผมบวกเพิ่มอีกสามอย่างเงี้ยนะครับ บวกเพิ่มอีกสามนะครับ มันจะได้อะไรนะครับ ได้เก้าสามด้วยนะครับผมนะ อ่ะ ได้เก้าสามนะครับ ได้เก้าสามนะครับถ้าถ้าบวกเพิ่มอีกสามนะ แต่ถ้าไม่บวกเพิ่มก็ได้แค่เก้าสองนะครับเลขล่างนะครับเลขบนนะครับแต่อันนี้หลุดก็คือหลุดนะครับผมนะอ่ะไม่มีปัญหานะครับเรื่องนี้นะครับ อันนี้เข้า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 นะครับ อ่าอันนี้ก็เข้านะครับอันนี้หลุดนะครับผมนะอันนี้หลุดนะ หลุดก็คือหลุดนะครับอ่ะในเมื่อ สูตรของผมมันหลุด นะครับหลุดครั้งหนึ่งนะครับเราก็ต้องตามนะครับเราก็ต้องตามอีกงวดหนึ่งนะครับ ถ้างวดนี้ เข้าก็จะ ทำต่อนะครับงวด อ่ะเรามาดูงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนหกกันนะครับอ่ะ เรามาตามต่อเลยนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องตามตามต่อทั้งงวดหนึ่งนะครับ อ่ะ ถึงแม้มันจะ หลุดงวดหนึ่งเราอย่าไปทิ้งนะครับเดี๋ยวจะเสียใจนะครับกับเลขสองตัวนะครับ สองตัวบนล่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นเลขชนนะครับเราจับชนได้เลยบนนะครับอย่างน้อยมีเปอร์เซ็นต์มานะครับอ่ะ ก็คือเดี๋ยวผมจะ เอาเก้าบวกสามนะครับ เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับสิบสองลบลบหนึ่งนะครับ สิบสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับผมนะอ่ะใส่หนึ่งลงไป หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองนะครับเอาสี่นะครับ สี่บวกหกเป็นเท่าไหร่นะครับ สี่บวกหก ได้สิบนะครับใส่ศูนย์ลงไปศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับนะเห็นไหม ผมบอกแล้วนะครับงวดนี้ยังไงมันต้องมีชนนะครับ มีชนอะไรดูดูนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะครับสิบหก นะครับเดือนหก สองพัน ยี่สิบสี่ชนหนึ่งนะครับผมนะ อ่ะอย่างน้อยชนหนึ่งเรามาดูนะครับดูเพื่อนเขาว่า เลขถ้าเลขชนกันอย่างเงี้ยนะครับมันจะชนกันแบบไหนเรามาดูกันนะครับนะเนี่ยทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอย่างเช่นชนสองนะครับมาหกสองหกเลยนะครับแต่ถ้าชนเจ็ดกับแปดเราเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับมันจะได้แปดหลักสิบนะครับ ชนแปดมาอีกได้แปดหลักหน่วยนะครับก็คือห้าเก้าแปดนะครับนี่ชนหกอีกนะครับได้หนึ่งหนึ่งหกนะครับฮะแต่อันนี้ไม่ชนจับคู่นะครับจะได้หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับหกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับแต่อันนี้ไม่ชนเหมือนกันนะครับแต่ผมจับนะครับจับคู่ก็คือได้เก้าหนึ่งกับเก้าสองนะครับนะเก้าหนึ่ง เก้าสองก็คือ มันจะมาตัวเดียวนะครับผมนะ นะ เลขข้างบนนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าผมบวกเพิ่มเป็นสามเนี่ยมันจะมาเก้าสามตรงๆเลยนะครับแต่อันนี้ก็คือผิดนะครับผิดก็คือผิดเรามาดูว่างวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนหกนะครับฮะ มันชนหนึ่งแล้วนะครับในเมื่อมันชนหนึ่งแล้วนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่า ข้างบนนะครับงวดประจำวันที่สิบหก เดือนหก สองพันยี่สิบสี่นะครับ มันจะมีตัวเนี้ย หนึ่งเนี่ย พยายามดูไว้ให้ดีนะครับนะงวดประจำวันที่สิบหกมันจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะจับจับไว้ก็ได้นะครับอ่ะจับคู่ให้นะครับ ถึงเพื่อนเขาเนี่ยเนี่ยจับชนเนี่ยเห็นป่ะ ชนสองแต่ผมไม่จับคู่ให้นะ นะครับมันจะมันจะมาเด่นอยู่แล้วก็คือมาสองนะครับถ้าชนเจ็ดกับแปด ระหว่างสองตัวนะครับมันจะมาอยู่ตัวเดียวอย่างเช่นชนแปดอย่างนี้มันก็มาแปดหลักหน่วยนะครับชนหก ก็มาหกหลักหน่วยนะครับแต่นี้ชนหนึ่งนะครับชนหนึ่งจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยเราไม่รู้นะครับแต่บางครั้งเดี๋ยวผมจะ จับคู่ไว้ให้นะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ สองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งนะครับอันนี้จับคู่ไว้ให้นะครับ แต่ ก็คือหนึ่งตัวเนี้ยจับชนนะครับ อย่างน้อยก็มีเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าหนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องมาบนนะครับเหมือนเพื่อนเขานะครับเนี่ย ชนสองก็มาสองบนชนเจ็ดกับแปดภายในตัวใดตัวหนึ่งก็แปดนะครับอันนี้แปดก็แปดมาบนนะครับหกก็หกมาบนนะครับแต่อันนี้เปอร์เซ็นต์ชนหนึ่งมีสิทธิ์มาบนนะครับผมนะไม่หลักสิบก็หลักหน่วยนะครับยังไงก็ผมฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับนะ อ่ายังไงก็ คนไหนชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับถือว่าดูเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะครับอย่าไปคิด อะไรมากมายนะครับกับแนวทางนะครับสูตรทุกสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมนะไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ